ฮะ อยากเป็นแมวจรไง นะลูก เนี่ยใส่ปลอกคอ ไม่งั้นหนูจะเป็นแมวจรนะ จะไปปล่อยวัดเลย มาใส่ปลอกคอ ดื้อจริงๆยัง สตางค์ นี่ปลอกคอของหนูเนี่ย พี่ลงมาแล้วน่ะ สงสัยจะมีชีวิตดีๆไม่ชอบมั้ง ใช่ไหม หนูอยากเป็นแมวจรใช่ไหม มาแล้วพี่ชาย พี่ชายที่แสนดีมาแล้วน่ะ ไอ้มืด ลีดครับ สวัสดีครับสองมือครับเนี่ย พี่เขายังเป็นแมวมีชื่อเลย หนูเป็นไรไม่ยอมใส่ไม่อยากใส่อะ ไม่อยากใส่ใช่ไหม มานี่ ดื้อ เดี๋ยวไปปล่อยวัดเลยไม่ใส่ปลอกคอ แมวดื้อ เด็กดีของพ่อ ลูกหล่อมากเลย หล่อจริงๆเลยลูกใคร ไหนดูหน้าสิ